ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะว่าครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมในช่วงเย็นกันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวเอาอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงเย็นวันนี้ สานต่อบอลโลกมาเลเซียต่อสัญญาตันเซงโฮคงทัพต่ออีกสองปี โดยกันนี้คู่แข่งอาจารย์นิชิโนะและก็คู่แข่งช้างศึกไทยนะฮะทีมชาติมาเลเซียนี้ต่อสัญญาตันเซงโฮออกไปอีกสองปีโดยมีเป้าหมายเพื่อสานต่อผลงานฟุตบอลโลกกันเอง โดยสมาคมฟุตบอลมาเลเซียตัดสินใจนะผมต่อสัญญาตันเซงโฮกุนซือใหญ่ออกไปอีกสองปีเป็นที่เรียบร้อยเพื่อสานต่อผลงานฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในปีหน้าและการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกในปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับสัญญาฉบับใหม่ของทางกุนซือเสือเหลืองนั้นจะสิ้นสุดลงในช่วงท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ โดยเจ้าตัวนั้นเข้ารับหน้าที่ทางกุนซือใหญ่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ทะลุเข้าชิงชนะเลิศศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพในปี สองพันสิบแปด แต่พ่ายแพ้เวียดนามได้แค่รองแชมป์ และล่าสุดนะฮะ อยู่อันดับที่สอง ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม จี จากการแข่งขัน ห้า นัดมีทั้งหมด เก้า แต้มนั่นเอง เป็นว่างานนี้ผมทางมาเลเซียนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะไม่ถอนตัวนะผม ยังไงก็ยังสู้ต่อไปแม้ว่าจะมีข่าวมาว่าพวกเขาเนี่ยจะถอนตัวจากฟุตบอลโลกนะฮะ และก็ถอนตัวอีกหลายรายการเลยทีเดียว ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เอาละง่ายแฟนเมืองทองเป็นปลื้มกวินโผล่คอมเมนต์ให้กำลังใจสโมสร โดยงานนี้ควันหลงหลังเกมที่ทาง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะฮะ เปิดบ้านเสมอกับทางนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อ่าไปด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่ง พลาดสามแต้มไปอย่างน่าเสียดาย และจะมีโปรแกรมนัดต่อไปด้วยการไปเยือนการท่าเรือในวันที่ สอง ธันวาคมนี้ เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปที่สนามพาสสเตเดียมนะฮะ โดยเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของทาง เอส ซี จี เมืองทองนั้น อย่างเมืองทองยูไนเต็ด เอฟ ซี ได้โพสต์ผลการแข่งขัน ปรากฏว่าก็เป็นทางตองกวินธรรมชนันนะฮะผู้รักษาประตูทีมชาติไทย ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับทางคอนซาเลสโปโร ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทัพกิเลนผยอง ซึ่งจากนั้นก็มีแฟนบอล เอส ซี จี เมืองทองมากมาย ออกมาคอมเมนต์อยากจะเห็นกวินคนนี้กลับมาช่วยเมืองทองกันอีกครั้ง สำหรับทางกวินธรรมสัจจานันท์นั้นประสบความสำเร็จสุดๆตอนสมัยอยู่กับทาง เอส ซี จี เมืองทองนะฮะ พาทีมคว้าแชมป์มามากมาย ก่อนย้ายไปอยู่กับทาง โอ เอช ลูเวน จนมาถึงปัจจุบันถูกปล่อยยืมไปให้อยู่กับทางสโมสรคอนโซเลสโปโร แต่ก็ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามในศึกเจลีก และก็มีข่าวมาว่าเจ้าตัวนั้นเตรียมกลับมาค้าแข้งที่เมืองไทยกันอีกครั้ง เป็นว่างานนี้ผมทางกวินนะฮะก็มาให้กำลังใจนะผมคนที่เมืองทองทุกๆคนนะฮะที่เสมอกันไปนะผมกับทางนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ก่อนจะถึงคิวดิโอโก้ย้อนรอยสี่หัวหอกบราซิเลียน คัมแบ็กสู่ไทยลีกผลงานเป็นเช่นไร โดยกันนี้เป็นการย้อนรอยสี่หัวหอกบราซิเลียนนะฮะคัมแบ็กสู่ผลงานไทยลีกซึ่งทันทีที่ทางดิเอโก้ ลุยซันโตอดีตหอกก็ตำนานของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นได้โพสต์ภาพอำลาเพื่อนๆในสโมสรยะโฮดารุนทัสซิมยอดทีมจากลีกมาเลเซียทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ข่าวการย้ายทีมกลับสู่ไทยลีกของนักเตะของชาวบราซิเลียนรายนี้ที่คาดกันว่าจะซบอกทีมจ่าฝูงของไทยลีกนะฮะอย่าง บี จี ปทุมด้วยค่าเหนื่อยที่มากกว่าสามล้านบาทต่อเดือน นี่ไม่ใช่กองหน้าจอมถล่มประตูชาวบราซิเลียนนะฮะระดับซุปเปอร์สตาร์รายแรกของไทยลีกที่ได้โอกาสย้ายไปเล่นอยู่ที่ลีกอื่นแล้วกลับมาที่ลีกไทยกันอีกครั้งโดยก่อนหน้านี้ก็มีอยู่หลายคนนะฮะโดยมีนักเตะกองหน้าชื่อดังของไทยลีกสี่คนที่กลับมาสู่ไทยลีกกันอีกครั้งและผลงานของพวกเขาจะเป็นเช่นไรเรามาเริ่มจากคนที่หนึ่งกันก่อนกันละกันเคลตันซิวาเจ้าของสถิติการยิงประตูมากที่สุดของศึกไทยลีกตลอดกาลที่จำนวนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดประตูจากทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนัด กองหน้าวัยสามสิบสามปีรายนี้เพิ่งย้ายออกจากไทยลีกอีกครั้งหลังหมดสัญญากับทางชลบุรี เอฟ ซี เมื่อจบฤดูกาล สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาแรกเริ่มเดิมทีเคลตันคนนี้แจ้งเกิดกับทางโอสถสภาในช่วงฤดูกาล สองพันสิบ โดยซัดประตูแรกในเกมที่เสมอกับทางการท่าเรือ เอฟ ซี หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนจะย้ายไปยังทาง บี ซี เทโรศาสนะและก็ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตูในปี สองพันสิบสอง ทำให้คว้ารางวัลดาวซันโวของลีกร่วมกับทางธีรศิลป์แดงดาก่อนจะกดไปอีก ยี่สิบ ประตูจากทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกมในปี สองพันสิบสาม จนเกเรตาโลจากลีกเม็กซิโกดึงตัวเขาข้ามทวีปกลับไปร่วมทัพจนแล้วจนรอดนะผมเขาก็กลับไทยลีกกันอีกครั้งมาร่วมทีม เอส ซี จี เมืองทองเพื่อมาบันทึกเส้นทางชีวิตของตนเองที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นตำนานเขาเป็นผู้เล่นต่างชาติคนแรกนะผมที่ยิงครบหนึ่งร้อยประตูในศึกไทยลีกเขาเป็นผู้เล่นต่างชาติคนแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าดาวซันโวไทยลีกสองสมัยเขาคว้าแชมป์ไทยลีก สองพันสิบหก กับทางกิเลนผยองแม้ช่วงท้ายปลายชีพการค้าแข้งของทางเขากับทางสิงห์เชียงรายและก็ทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี จะไม่สดใสเหมือนแต่ก่อนแต่แน่นอนว่าเคลตันซิลวานั้น จะถูกจดจำไปตลอดกาลและเป็นตำนานคนหนึ่งในศึกฟุตบอลไทยลีกนั่นเองครับ จะมาคนที่สองก็จะเป็นฮาร์เบอร์ตี้เฟอร์เดส หัวหอกสุดอันตรายฮาร์เบอร์ตี้เฟอร์เดสคนนี้ที่ยังคงเล่นอยู่ในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ และก็พร้อมจะลั่นสกอร์เพื่อรอเวลาทำลายสถิติของทางเคลตันซิลวาอยู่ทุกเมื่อโดยพิธีคนนี้เริ่มต้นนะผมเตะแผ่นดินไทยหลังจากย้ายจากทางเวโกตะเซนไดในศึกเจลีกมาอยู่กับทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เมื่อปี สองพันสิบสี่ ก่อนจะซัดไปทั้งหมด หกสิบห้า ตรงจากประตูทั้งหมด เก้าสิบ นัดณดินแดนแห่งความหวาน เขาอยู่กับทางราชบุรีจำนวนกว่า สาม ฤดูกาลจนสามารถคว้ารางวัลดาวซันโวของศึกไทยลีกได้สำเร็จเมื่อปี สองพันสิบสี่ ด้วยจำนวนกว่า ยี่สิบหก ประตูและเป็นนักเตะจากทางราชามังกรคนแรกนะฮะและก็คนเดียวที่ทำได้จนถึงปัจจุบันนี้ ฉะนั้นโชคชะตาก็พาให้ฮาร์เบอร์ตี้คนนี้ย้ายไปเล่นกับทางอักชาบับในลีกซาอุดิอาระเบียจำนวนกว่า สิบสอง นัด ยิงไปทั้งหมด สี่ ประตู ก่อนชะตาลูกหนังจะพาเขากลับสู่ไทยลีกกันอีกครั้ง โดยมีปลายทางก็คือ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั่นเอง ในถิ่นกิเลนพยองแฮมเบอร์ตี้คนนี้ทำไปทั้งหมด ห้าสิบสอง ประตูจากทั้งหมด แปดสิบ เกม ก่อนจะถูกปล่อยแบบยืมตัวมาอยู่กับทางสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ในซีซั่นนี้ และยิงไปแล้วทั้งหมด เจ็ด ประตูจากทั้งหมด เก้า นัด สิริรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ประตูจากทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นัด เหลืออีกเพียงแค่ สิบเจ็ด ประตูเท่านั้น เขาก็จะทำสถิติเทียบเท่ากับทางเคลตันซิวาที่ทำได้สำเร็จนั่นเอง เจ้ามาคนที่สามก็จะเป็นเนฟาเบียโน โดยบิ๊กเนหรือว่าเนฟาเบียโนคนนี้เป็นสุดยอดกองหน้าขวัญใจแฟนฟุตบอลไทยลีกในยุคหนึ่งกันเลยทีเดียว เขาเดินทางมาเล่นที่ไทยลีกเมื่อปี สองพันเจ็ด กับทางสโมสรพนักงานยาสูบเจ้าของแชมป์ไทยลีก สองพันห้า ซึ่งแม้จะไม่สามารถช่วยให้ยาสูบนั้นจบซีซั่นเป็นแชมป์ได้ แต่เนฟาเบียโนเนี่ยก็เขย่าวงการไทยลีกด้วยการซัดไปถึง สิบแปด ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวของไทยลีกปี สองพันเจ็ด มาครองได้สำเร็จนะฮะ จากนั้นในปี สองพันแปด เขาก็ย้ายมาทางชลบุรี เอฟ ซี ที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ไทยลีกปี สองพันเจ็ด ก่อนจะได้โอกาสนะผมไปโกยเงินดอลลาร์ออสเตรเลียกับทางเมลเบิร์นวิกตอรี่ในเอลีกของทางออสเตรเลียเมื่อปี สองพันเก้า นั่นเอง แต่ที่ออสเตรเลียบิ๊กเนคนนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ ก็ทำให้ตัดสินใจย้ายกลับมาค้าแข้งที่ไทยลีกกันอีกครั้ง กับหลายทีมดังในไทยลีกไม่ว่าจะเป็นทั้ง บี จี ปทุม ชลบุรี เอฟ ซี วัวชนยูไนเต็ด และก็สุพรรณบุรี เอฟ ซี ก่อนจะประกาศแขวนสตั๊ดในท้ายที่สุด และคนสุดท้ายคนที่สี่นะฮะผมก็จะเป็นดิเอโก้คุนยา คนคนนี้ไม่มีแฟนบอลนะฮะฉลามชลคนไหนไม่รู้จักเขา เพราะนี่คือหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลของชลบุรี เอฟ ซี ยิงประตูได้ทุกช่วงชาติซ้ายก็ได้ขวาก็ดีนะฮะ เต็มเปี่ยมไปด้วย passion จัดเต็มทุกนัด และความกระหายในการทำประตูทุกเวลา คือจุดเด่นที่สุดแล้วของดิเอโก้คุนยา อดีตนักเตะเยาวชนของวีแกนแอตแลนติก ทั้งนี้เขาคนนี้ย้ายจากทางลีกบราซิลมาอยู่ที่ชลบุรี เอฟ ซี เมื่อปี สองพันสิบสอง ก่อนจะกดไปทั้งหมดให้สองประตูในศึกไทยลีกให้กับทางเดอะบลูชาร์ก จากนั้นเขาก็ย้ายมาอยู่ที่การท่าเรือ เอฟ ซี ในช่วงเวลาสั้นๆนะครับในปี สองพันสิบหก ก่อนจะย้ายออกไปแล้วก็เล่นในลีกอินเดีย และก็ที่บราซิล แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร จะต้องกลับมาที่เมืองไทยกันอีกครั้ง ยังถิ่นเดิมชลบุรี เอฟ ซี สเตเดียม ในปี สองพันสิบเจ็ด แต่ด้วยวัยที่เกินเลขสามไปแล้ว ทำให้เขาไม่สามารถเค้นฟอร์มเดิมกลับมาได้กันอีกครั้ง นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงก่อนที่จะถึงคิวดิเอโก้นะฮะ ที่เคยเป็นนักเตะไทยลีกนะฮะ แล้วก็ไปเล่นลีกต่างประเทศ เสร็จแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็กลับมาตายยกลังที่ลีกไทยเหมือนเดิมครับ แต่ว่าผลงานก็บางคนก็เปี้ยงป้างนะฮะ บางคนก็ดับไปเลย บางคนก็ดังนะครับผม ก็ดูผลงานของดิเอโก้คนนี้รายต่อไปเป็นรายที่ห้ากันดีกว่า ว่าผลงานของเขาจะเป็นเช่นไรในศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ นี้ต้องรอลุ้นกัน และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style นะฮะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ